สวัสดีครับ คลิปนี้ผมอยู่กับนาฬิกา SANDA รหัส สามหนึ่งเจ็ดศูนย์ ตัวนี้เป็นนาฬิกาที่มีพื้นฐานรูปร่างมาจาก G-Shock จี เอส ที สี่หนึ่งศูนย์ ซึ่งเรือนนี้ผมก็ได้มาจาก Shopee เหมือนเดิมครับ ราคาก็จะอยู่ประมาณ สามร้อย กลางๆ ถือว่าเป็นนาฬิกาในกลุ่มราคาประหยัดครับ สเปคของเรือนนี้เป็นนาฬิกา สอง ระบบครับ ก็คือจะมีทั้งส่วนที่เป็นเข็มกับส่วนที่เป็นหน้าจอดิจิตอล ตัวเครื่องเนี่ยจะมีสัญลักษณ์ บี ยู แซด แต่ว่าจะไม่ได้มีการตีรหัสอะไรไว้ ส่วนตัวถ่านเนี่ยเป็นยี่ห้อ Maxell รหัส สองศูนย์สองห้า ก็ถือว่าเป็นถ่านยี่ห้อที่ดีไว้ใจได้เลย ส่วนตัวเรือนเนี่ยเขาก็ทำมาเป็น สอง ชั้นครับ โดยชั้นบนเนี่ยก็จะเป็นวัสดุอัลลอย ส่วนชั้นล่างเนี่ยก็จะเป็นวัสดุพลาสติก กระจกเนี่ย จากที่ฟังเสียงเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นพลาสติกอยู่ ส่วนตัวสายเนี่ยก็ให้มาเป็นแบบ rubber ครับ ทีนี้ในส่วนรายละเอียดเนี่ยผมก็จะขอเริ่มจากหน้าปัดก่อนครับ หน้าปัดของเรือนนี้เป็นการเอา layout ของ จี เอส ที สี่หนึ่งศูนย์ มาผสมกับ จี เอ หนึ่งหนึ่งศูนย์ จะไม่ได้เป็นการก๊อปมาจาก จี เอส ที สี่หนึ่งศูนย์ อย่างเดียว ซึ่งผมมีภาพประกอบให้ดูด้วย จะได้เห็นว่ามันแตกต่างกันยังไง คุณภาพงานในส่วนของหน้าปัดเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีขึ้นกว่ารุ่นเก่าๆในสมัยก่อนค่อนข้างมากเลย ทั้งในส่วนของการสกรีนแล้วก็เรื่องของสี ที่สำคัญเนี่ยตัวเข็มในหน้าปัดย่อยของเรือนเนี่ย เป็นเข็มจริงแล้ว หมุนได้จริง ไม่ได้เป็นเข็มหลอก ส่วนเรื่องของพรายน้ำเนี่ย รุ่นเนี้ยเขาจะไม่มีมาให้ แต่ก็จะมีการเปิดไฟมาทดแทน ซึ่งก็จะมีทั้งในส่วนของหน้าจอดิจิตอล แล้วก็มีไฟตรงหน้าจอนอกด้วย ซึ่งเวลาใช้งานจริงเนี่ย มันก็ไม่ได้ทำให้อ่านเข็มง่ายเท่าไหร่ เอาเป็นว่าอ่านในส่วนของหน้าจอดิจิตอลจะสะดวกกว่า แล้วก็เรือนนี้ยังมีฟังก์ชัน Auto Light ด้วย วิธีเปิดก็ให้กดปุ่มบนขวาทิ้งไว้สักห้าวิ มันก็จะมีสัญลักษณ์ A Light ขึ้นมาด้านล่าง ก็เป็นอันว่าเปิดติดแล้ว เดี๋ยวผมจะลองให้ดู ทีนี้ในส่วนของฟังก์ชันเนี่ยผมก็จะขอพูดแค่คร่าวๆพอ เพราะว่าเดี๋ยวว่าจะทำคลิปแยกไว้ต่างหากอีกคลิปหนึ่ง พอดีว่ามันมีนาฬิกาหลายเรือนเลยที่มีฟังก์ชันคล้ายๆกัน ก็เลยคิดว่าเอาไปรวมคลิปเดียวน่าจะดีกว่า มันจะได้สะดวกต่อการหาด้วย ทีนี้มาดูในส่วนของหน้าแรกกันก่อน ในหน้านี้เราสามารถกดปุ่มล่างขวาเพื่อเปลี่ยนการแสดงผลหน้าจอดิจิตอลให้แสดงเป็นเวลาหรือให้แสดงเป็นวันกับเดือนก็ได้ อันนี้จะเป็นการแสดงเดือนกับวันที่ ส่วนอันนี้จะเป็นการแสดงเวลา ส่วนเรื่องของการแสดงวันเนี่ยมันจะอยู่ด้านบนอยู่แล้ว เราจะไม่สามารถเปลี่ยนได้ ต่อมาให้กดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเปลี่ยนโหมดต่อไป โหมดเนี้ยจะเป็นการจับเวลา เราก็จะใช้สองปุ่มในการควบคุม ก็คือปุ่มล่างขวากดเพื่อเริ่ม กดอีกทีเพื่อหยุด ส่วนปุ่มบนซ้ายเนี่ย อันนี้เอาไว้รีเซ็ตค่า จะสังเกตว่าเข็มในหน้าปัดย่อยเนี่ยจะมีการเคลื่อนไหวด้วย แต่ผมก็ดูไม่เข้าใจเหมือนกันว่าการหมุนของมันเนี่ยสื่อถึงอะไร ต่อมาก็ให้เรากดปุ่มล่างซ้ายอีกหนึ่งครั้ง อันนี้จะเป็นการนับเวลาถอยหลัง ก็ใช้ปุ่มล่างขวาเพื่อเริ่มนับเวลาหรือหยุด แล้วก็ให้ใช้ปุ่มบนซ้ายเนี่ยเพื่อรีเซ็ต ส่วนวิธีตั้งค่าเนี่ยก็ให้กดปุ่มบนซ้ายค้างไว้จนมันกระพริบ แล้วก็กดปุ่มขวาบนหรือขวาล่าง เพื่อเปลี่ยนค่า แล้วก็กดปุ่มล่างซ้ายเพื่อเปลี่ยนหน่วย แล้วกดปุ่มบนขวา หรือล่างขวา เพื่อเปลี่ยนค่าเหมือนกัน แล้วเมื่อเราเซตค่าอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้กดปุ่มบนซ้าย เพื่อ confirm ต่อมาให้กดปุ่มล่างซ้ายอีกหนึ่งครั้ง อันเนี้ยจะเป็นโหมด World Time ซึ่งสามารถใช้ดูเวลาประเทศต่างๆได้ แล้วอันเนี้ยเราก็จะกดปุ่มล่างขวาในการเปลี่ยนประเทศวนไปเรื่อยๆ สังเกตชื่อเมืองเนี่ยจากด้านบนหน้าจอดิจิตอล ต่อมาก็ให้กดปุ่มซ้ายล่างอีกหนึ่งครั้ง อันนี้จะเป็นการตั้งเวลาปลุก ซึ่งสามารถตั้งได้ทั้งหมดสี่ช่อง โดยการกดปุ่มขวาล่างเพื่อเลือกช่อง ก็จะมี เอ แอล หนึ่ง เอ แอล สอง เอ แอล สาม เอ แอล สี่ แล้วก็ เอส เอ็น แซด อันนี้เอาไว้ให้มันปลุกทุกๆห้านาที ส่วน เอส ไอ จี เนี่ย อันนี้จะเป็นการปลุกทุกชั่วโมง แล้วก็กดปุ่มซ้ายบน เพื่อเป็นการเปิดปิดการปลุกมันจะมีสัญลักษณ์ on off ขึ้นตรงนี้ แล้วถ้ากดปุ่มซ้ายบนค้างเนี่ย ก็จะเป็นการตั้งเวลา ตัวเลขมันก็จะมีการกระพริบ ส่วนวิธีการตั้งค่าเนี่ย ก็จะเหมือนกับการตั้งเวลาถอยหลังเลย ทีนี้ต่อมาในส่วนของตัวเรือนเนี่ย เขาจะทำมาเป็นสองชั้นครับ แต่ว่าจะเป็นการประกบซ้อนกัน ไม่ได้เป็นการครอบทับ ทำให้เราจะมองเห็นการแยกชั้นได้ชัดเจนเลย ระหว่างชั้นบนกับชั้นล่าง ชั้นบนเนี่ยเขาใช้วัสดุเป็นอัลลอยแล้วก็ชุบดำ ตัวพื้นผิวเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบขัด hairline มาทั้งหมดเลย ซึ่งตรงนี้ทำออกมาได้ดีมาก มีความใกล้เคียงกับสแตนเลส จนผมเนี่ยแยกไม่ออกเลย ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นวัสดุพลาสติกแข็งครับ คิดว่าน่าจะเป็นประเภท เอ บี เอส ส่วนตัวสายเนี่ยเขาให้มาเป็นแบบ rubber ครับ ซึ่งตัวเนื้อสัมผัสเนี่ยก็จะออกลื่นๆแข็งๆ แล้วก็ตัวสายเนี่ยมีความหนาด้วย ก็ไม่ได้ใส่สบายเท่าไหร่ครับ แต่ว่าก็ดูทนทานดี ตัวหูสายเนี่ยเขาให้มาเป็นแบบโลหะครับ แล้วก็จะมีการปั๊มชื่อแบรนด์ไว้ตรงนี้ เอาจริงๆเนี่ยหูสายแบบนี้มันจะมีน้ำหนักถ่วง มันมักจะรูดหลุดง่าย แต่ว่าดีไซน์ของตัวปลายสายเนี่ยเขาจะมีความหนากว่าตรงอื่น ก็เลยไม่ได้มีปัญหาเรื่องการรูดหลุด ส่วนตัว buckle เนี่ยก็จะเป็นแบบเข็มธรรมดาเลยครับ แล้วก็ไม่ได้มีอะไรสลักไว้ ในส่วนของฝาหลังเนี่ยก็จะเป็นการขันสกรูสี่ตัว แล้วรายละเอียดสำคัญที่สลักมาเนี่ยก็จะมีบอกแค่ว่าเป็น stainless steel back กับการกันน้ำที่ ห้า เอ ที เอ็ม ก็ถือว่าดีกว่าระดับเริ่มต้น แต่ก็ยังไม่ใช่ระดับที่ควรเอาไปว่ายน้ำ ทีนี้ในส่วนของ case size ความกว้างก็อยู่ประมาณ ห้าสิบสอง มิล lug to lug ก็จะอยู่ ห้าสิบเก้า มิล ความหนาจะอยู่ประมาณ สิบเจ็ดจุดห้า มิล ส่วนตัวสายเนี่ยมันเป็นลักษณะการเข้าสายแบบเฉพาะ เพราะฉะนั้นก็จะขอข้ามตรงนี้ไป พอมาอยู่บนข้อมือขนาด หกจุดห้า นิ้วของผมก็จะเป็นประมาณนี้ก็จบกันไปอีกเรือนแล้วนะครับสำหรับนาฬิกาในกลุ่มราคาประหยัด ข้อมูลเท่าที่ผมนึกออกเนี่ยก็จะมีประมาณนี้แหละ แต่ถ้าใครมีคำถามหรือว่าข้อเสนอแนะอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ได้เลย ส่วนใครใจดีอยากจะกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยผมก็จะขอบคุณมากๆ ยังไงก็เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเร็วๆนี้ครับ